กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องโอปอพารวยนะครับ ครับวันนี้เรามาหาพ่อเทนะครับช่วงมืดๆเลยนะครับ เอฟ ซี ครับผมเพิ่งรับลูกกลับมาจากโรงเรียน นะฮะครับใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับทางช่องเสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้น
สวัสดีครับ
นะครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเราจะมาตามโค้งสุดท้ายของพ่อเทนะครับมีเอฟ
เมื่อเตามันเขามาเฮือนไหม
ซี ขอมาเยอะนะฮะ นะฮะว่า
ฮะ
พ่อเทมีแนวทางตัวไหนได้ยินว่าเต่าเข้ามาในบ้านเลยนะครับผมเอาเดี๋ยวเราเข้ามารับชมรับฟังแนวทางจากพ่อเทดีกว่านะครับเนาะไป
ไอ้แมวไปปล่อยแล้ว
ที่นี่
โอ้
โอ้เต่าเต่าเข้าบ้านเหรอ
อืม
เออให้พ่อเว้าฟังหน่อย
ครับ
อืมเอากระดาษเนี่ยตั้ง
อืม
ว่ามันตัวน้อยดี
อืม
ครับ
ฮะ
เต่าบ่ค่ะ
เตา
โอ้เต่าเต่าเข้าบ้านพ่อเท
เต่า
เออ
อืม
เออเนี่ยเขามานั่งอยู่เนี่ยไปซื้อกาแฟมา
อืม
โอ
ครับ
้
ค่ะ
ไปเพื่อว่าเอา
ประมาณตีห้าเนี่ย
ตีห้า
ได้
เออเอา
แม่ก็ลุกขึ้นมา
โอ
ไฟ้ก็เปิดแล้วไม่ยังเมียวหุ่มอยู่เนาะเปิด
อยู่ไส
เออ
ไฟเบิ่ง
มามาเดินนี่บ่พ่อ
นี่นี่นั่งอยู่หม้องเนี่ย
อืม โอ
โอ
อื้
ครับผม
ม้เต่า
เนี่ย
ครับผม
เข้าบ้าน ป้าคือโชคดีแท้ทะเบียนบ้านหยังล่ะพ่อ
ครับ
หนึ่งสองหก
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 โอ้ยได้แล้วป่านนี้
ได้
ครับ
ไปคักแล้วบ่
เนี่ยนั่งอยู่เนี่ยเปิดไฟเบิ่ง
ครับ
อัน
ค่ะ
ยายยายมาเบิ่งดูว่าสิเป็นหยังนี่เต่ามันตัวน้อยเพี้ย
เออ โอ้
โอ
ครับ
อ
บักใหญ่
แม่
้
เลย
มาขังไว้สามคืนพุ่นดิ
ืม
ป้าดตัว
แม่ขังไว้สามคืนแม่ค่อยปล่อย
ครับ
ค่ะ
อุ้ยขังไว้สามคืนเลย
อันวันศีลที่แล้วนั่นไหม
อืม
ครับ
วันศีลที่แล้วแม่ฮอตะปล่อย
โอ
ครับแม่
ค่ะ
้
โอ
เอาไปปล่
้
ถามมันจะไปปล่อยเป็นหยัง
อยแล้ว
ปล่อย
เออ
บ่เห็นเลขอยู่ในเตา
อืม
เห็นอยู่แต่ว่า
เฮ้ยเอาเห็นเลข
นี่เห็น
ตัวไหนแม่ตัวไหนตัวไหนเออตัว
เออเออ
เห็นตัวใด
ไหน
เห็นอยู่แต่ว่าจากมันจะถือบ่ถือเนาะ
แม่
ครับเป็นแนวทาง
ค่ะ
ความหมายว่ามันเฮา
ครับแม่
อืม
เฮาบ่ได้เฮาบ่ได้ว่านั่นเด้
อ่า
ครับ
เฮาก็บอกว่าเออ
อืม
ถ้าสิมาให้โชคให้ลาภลูกแม่นบ่
อืม
ให้ลูกเห็นในเป็น
ค่ะ
เป็นโตลูกขึ้นมาโลดเด้อว่าซั่นแม่ว่า
ครับอืม
อืม
บัดนี้แม่ก็เลยหันท้องขึ้นเนาะมันก็เป็นหนึ่งเจ็ดหนึ่ง
ค่ะ
หนึ่งเจ็ดหนึ่ง
หนึ่งเจ็ดหนึ่ง
ค่ะ
โอ้
บัดนี้เบิ่งมื้อใดคือเก่าแม่เลยบอกว่าเออเดี๋ยวเด้อให้นอนนำอีกจักคืนให้แม่เบิ่งอีกสักก่อนแม่ว่าจั่งซี้เนาะ
เออ เออ เออ
ครับ
ค่ะ
บัดนี้ยามมื้อเช้าจะไปปล่อยดอกซั่นมันก็โง่หัวขึ้นมาเนาะฮอดมื้อเช้าเด้
อืม
เออ
วัน
ค่ะ
ครับผม
ศีลนั่นล่ะมันก็โง่หัวขึ้นมาปีนคูกุลุนกุลุนกุลุนใส่เฮา
เออ
อืม
แหม
เออ
โอ้
บัดแม่ว่าขอเบิ่งอีกแหน่มันตัวเก่าบ่นะแม่ว่า
อืม
ครับ
ค่ะ
แม่เบิ่งก็ตัวเก่าคือเก่าแต่ว่าแม่
โอ
หนึ่
้
หันท้องบ่ขึ้นเด้
ง
เจ็ดหนึ่ง
เออ
บ่ได้เบิ่งในดวงอันตัวนี้เด้เบิ่งในตัวข้างใต้
เออ โอ
หงายท้องเล้ย
หงายท้องขึ้นเลย
อืม
มันก็ดิ้นน้องแน่งน้องแน่งน้องแน่งสิให้
ค่ะ
เอ
เฮาแหม
อ
โอ้แต่เก่าบ่เข้าจักเที่ย
มือก็ควักก็นั่นเด้
อืม
มือก็เหยียดออกมา
เออ
ขาทางใต้ก็ยันบัดนี้
เออ
เออ
ยันเฮาน่ะ
ครับผม
เออ
ก็เลยบอกว่าอาจจะไปแล้วจะเอาไปปล่อยมันไปปล่อยสามันบ่
ครับ
ปล่อยสาแม่นานเนี่ย
ค่ะ
เออ
แม่เลยว่าไปไปซะเด้อกลับขึ้นไปหาบวกหาว่างหาลูกหาเต้าหาอัน อันหาเมียแม่ว่าไอ้สิ
เออ
ครับ
<laughs>
<laughs> บัดนี้ อันยืดคอออกมาบ่ยืดออกมาแล้วบัดนี้
อืม
ไอ้หันปื้นขึ้นมาหาแม่อีกเด้
เออ
ค่ะ
หันปื้นกับบ้องยกข้อใส่งกหัวงกงกใส่
โอ้
แม่ว่าไปซะว่าสั่น
ค่ะ
อืม
คันแม่นนั่นนั่นเขากลับขึ้นมาหาลูกหาเต้าอีกเด้อว่าสั่นงบงบ
ครับ
ค่ะ
งบงบลงทงไปเลยแม่
โอ
อื
ดู
้
ม
อืม
ทะเบียนบ้านอิหยังก็แม่ฮะ
หนึ่งสองหก
หนึ่งสองหก
หนึ่งสองหกใต้กระดองเต่าหนึ่งเจ็ดหนึ่ง
ค่ะ
อืม
อืมทะเบียนบ้านก็อย่าลืมเนาะ
ครับผม
อืมทะเบียนบ้านก็งาม
นี่แหละแม่ได้ซ้ำนี่ล่ะ
อืม ครับ
มิด
มิดอืม
มิดจริงๆ
เออ
ปลาตัวเป็นตัวน้อยดิ
ตัวใหญ่ป่ะพ่อ
โอ้ใหญ่
โอ
อืม้
บ่แม่นบ่แม่นป่าฟ้าเด้
เต่า
เออ
เต่า
เอา
เต่าคักๆนี่นะ
อืม
เอามาขังไว้นี่
เออ
ผู้ที่ไปหาพบพระบุงให้กินอยู่เนาะ
ครับอืม
อื ม
นี่แล้วก็กินเบิด
อืม
โอ้เข้า
แล้วก็
เอาเอามาให้กินก็กินหมดเนี่ย
น้ำ
เออ
ครับผม
อืม
ปกติเต่า สัตว์อันปกติที่ว่ากินอย่าง
เออ เออ
อืม
อืมอันนี้เอามาให้กินก็กิน
ครับ
อืม
กินจนหมด
อืม เอาเอาหยังมาให้ก็กินมาดิ
เออ
อืม
ว่าฝันยัง
อืม
ทะเบียนบ้านหนึ่งสองหกว่ะค่ะ
หนึ่งสองหก
โอ้มันก็มีอันเก่าอยู่แล้วครับเนาะหกสองเนาะ
เออมีหกหนึ่งอันเก่าอยู่พร้อมหก
อืม
เออ
สองอันเก่าพร้อม
เก้า หกสอง
อืมอืมมันมีอยู่แล้วหกสอง
มีอยู่แล้วหกสอง
สองเก้าก็แม่นอืม
เออ กลับหัวนะฮะ
กลับหัวเนี่ยเพราะมันมีตัวให้กลับอะ
เออหัว อืม
ครับ
ก็แจ้งว่ามีเท่านั้นแหละเพราะว่าฝันหยังก็บ่เป็น
เออ
อืม
หยัง
อื
อืม
บ่ฝันหยัง
ม
อืมบ่ฝันหยัง
มีซ้ำนั่น
อ่า
ครับ
แต่เต้าเขามาบ่ฝันหยัง
อืม
มันยังเลย
แสดงว่าเพิ่นให้แล้วเนาะพ่อ
อืม
เออบ่บ่บ่มีหยัง
เออแสแสดงว่าปู่มันมาให้แล้วแม่นบ่
อืม ให้แล้ว
อืม
ก็บ่จักแล้ว
ครับอืม
อ่า
โอ้มันตัวน้อยเนาะ
ครับผม
เออ
แล้วพ่อโอ้ยค่ะอันไว้กับค่ากาแฟแล้วพ่อ
อืม
ค่ะ อืมพี่น้อง
โอ้
อืม
นั่นนั่น
บาทนี่ครับ เอฟ ซี ครับอืม
หนึ่งสองหก
อืมพูดนะ
หนึ่งสอง
โอ
โอ้้
เป๊ะเป๊ะเป๊ะเลยอืม
เป๊ะเป๊ะหนึ่งสองหก
หนึ่งสองหกเนาะ
<laughs> เออ
ได้เลยพี่น้อง
อืม
ครับ
อ้าเพิ่นเพิ่นตกใส่แต่หนึ่งสองหกเลยค่ะ
หนึ่งเจ็ดหนึ่งกับหนึ่งสองหกนะ
อืม
อืมแม่น
อืม
มองนี่เลย
ครับ
แม่งว่าสิซื้อลอตเตอรี่พุ่นนี่ไว้
ค่ะอ๋
เออ
ฮะ
อค่ะ
แม่แม่ซื้อยังครับ
เป็นจังไดเนาะ
แม่คิดว่าสิเลี้ยงกันมาเลยแหม
อืม
ปูเทียมเลยเด้อ
อืม ครับอืม
อ่า
อืมอืม
เออ โอ
อ๋ออ๋ออ๋อ
้
อืมอืมนี่นี่ปูเพิ่นว่า
เออ
ครับ
นี่นี่ได้ครับครับครับพี่ครับ
โอ้ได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 ้นะครับผม
อืม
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 ปูเทียมแล้วค่ะ
ครับ
อืม
จ้าตัวหนึ่งสองหกทะเบียนบ้าน
มาแล้วปูมาแล้วครับพี่ครับอืม ทะเบียนบ้านหนึ่งสองหก
ค่ะอย่าลืมหนึ่งสองเก้า
เออเอาหัวขึ้นหัวลงน้ำ
หัว
อืม
เด้อครับพี่ครับ
ขึ้นหัวลงค่ะ อย่าลืมหนึ่งสองเก้าเพิ่นเน้นเลยค่ะ ตัวนี้เนาะพ่อ
ครับ
รอบแรกให้มาสามศูนย์หนึ่งสามศูนย์หกหนึ่งหกสองห้าหกหนึ่งกับทะเบียนรถงามคือเก่าทะเบียนรถงามคือเก่าบ่พองวดนี้งามบ่น้ออีพอทะเบียนรถ
อืม
โอ้พอเบิ่งเดี๋ยวคันนี้งาม
งามเนาะ
อืม
เออ
ทะเบียนรถงามคือเก่า
ครับ
อืม
ขี่ไปนำบ่พอ
ไปแล้ว
ไปนำตลอด
เออเนี่ยเนี่ยเนี่ย
อืม
อืม
หนึ่งสองหกตัวเน้นเลยค่ะอย่าลืมสองเก่าน้ำเด้อพี่น้องทะเบียนบ้านเต่าเขาบ้าน
อืม อืม
อืมเต่าเขามาบ้านนี่ดิ
อืม
ไม่ให้โชคบ่พอ
ครับ
ค่ะยืนยันเหมือนเดิมค่ะโค้งสุดท้ายพ่อเทนะคะงวดที่ห้าสามศูนย์หนึ่งสามศูนย์หกหนึ่งหกสองก็หันหัวในเด้อพี่น้องเอาเดี๋ยวหันหัวให้ดีกว่าเพราะว่าเวลาเพิ่นกลับหัวมากสิว่าอันนั้นมันบ่เข้าใส่หนึ่งเก้าไปนำอืม
ครับ หนึ่งเก้าเนี่ยเก้าหนึ่ง
มัน อืมมันหกหนึ่งเนาะเอา
ครับ
หกหนึ่งมีเก้าหนึ่งพร้อม
เพิ่นไปรถอีกอะเด้พ่อ
อืม
อืม ไปอีกแล้วครับ
ค่ะอย่าลืม
เดินไปรถอีกแล้วนะครับผม <laughs>
ไปแล้ว
เดินไปรถแล้วครับผม พ่อเทนะครับ ไหนพ่ออืม
อืม
อื ม
เป็นไดกับลูกขั้นนี้
ครับ
อืมงามแล้วพอ
ครับผม เก้าศูนย์เจ็ดแปด นะครับพ่อเทมารูปนะครับผม ครับ วันนี้
คนชิงลูกค่ะ
ครับ
สรุปโค้งสุดท้ายเด้อค่ะ ปู่เพิ่นก็ยังเน้นทะเบียนรถละกะมีปาฏิหาริย์เต่าเข้าบ้าน
ครับผม
เต่าเข้าบ้านเนาะค่ะ คุณแม่เห็นหนึ่งเจ็ดหนึ่งแล้วทะเบียนบ้านเพิ่นนี่หนึ่งสองหก
ครับ ครับ
อันหัวคือลงเป็นหนึ่งสองเก้าน้ำเด้อค่ะ
เพิ่มเติมวันนี้ก็มี หนึ่งสองหก ทะเบียนบ้านนะครับผมแล้วก็
ค่ะ หนึ่งสองเก้า
อ่าแล้วก็ หนึ่งเจ็ดหนึ่ง นะครับผม
หนึ่งเจ็ดหนึ่ง
ครับ
นะคะรอบแรกหนึ่งสามศูนย์หกหนึ่งหกสอง
ครับ
หันหัวเป็นเก้าหนึ่งเก้าสองเด้อค่ะ
ครับ
นะบ่ย่างจะตัวแต่ลูกแม่ก็บ่เอา
อืม
สรุปทั้งหมดเนาะ
บ่อยากได้
ค่ะ
งวดที่ห้านะครับผม
ใช้ปากกามาให้
อื
อืม
ม
เน้น
พ่อวงให้เลยนะครับเน้นๆเลยนะครับผม
เน้นให้ ค่ะเน้นให้ แบบ ง่ายๆเลยค่ะหนึ่งเจ็ดหนึ่งหนึ่งสองหกนะคะ พ่อมั่นใจตัวนี้
ครับผม ครับผมอันนี้ก็เป็นแนวทางของพ่อเทนะครับโค้งสุดท้ายนะครับพ่อแม่พี่น้องนะฮะคือเกิดเหตุการณ์คือ เต่าตัวใหญ่เนี่ยเดินเข้าบ้านพ่อเทนะครับผมทะเบียนบ้านก็หนึ่งสองหกนะครับลองแคปหน้าจอไว้นะครับผมส่วนคุณแม่เห็นเป็น หนึ่งเจ็ดหนึ่งนะครับอยู่ใต้ใต้กระดองเต่านะครับ เอฟ ซี ครับทางช่องก็เสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับเนาะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผมเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ